สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะสวัสดีป.1 ทุกคนเลยนะคะสวัสดีค่ะนะคะ วันนี้นะคะเรานะคะไม่ได้เจอกันในห้องเรียนนะคะเรามาเจอกันในรูปแบบของการสอนนะคะออนไลน์นะคะเด็กๆบางคนนะคะเด็กๆหลายๆคนนะคะอาจจะยังไม่รู้จักคุณครูนะคะคุณครูนะคะชื่อว่าคุณครูอ้อนะคะจะมาสอนหน้าที่พลเมืองของน้องๆป.1 นะคะ นะคะช่วงนี้นะคะอาจจะยังไม่ได้เปิดเรียนนะคะเนื่องจากสถานการณ์โควิดนะคะ-19 กลับมาระบาดอีกรอบหนึ่งแล้วนะคะทำให้นักเรียนนะคะต้องเรียนอยู่ที่บ้านนะคะเพราะฉะนั้นนะคะวันนี้เราก็เลยมีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ขึ้นนะคะเพื่อให้เด็กๆได้มีการเรียนรู้นะคะในขณะที่อยู่ที่บ้านนะคะเป็นการเสริมความรู้ให้กับนักเรียนนะคะ เด็กๆหลายคนถ้านะคะวันนี้คุณครูสอนไม่เข้าใจหรือว่าสอนเร็วเกินไปนักเรียนตามไม่ทันนะคะนักเรียนสามารถย้อนดูคลิปวิดีโอได้หรือนะคะในช่วงเปิดเรียนปกตินะคะคุณครูก็จะทบทวนเนื้อหาให้อีกรอบหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นถ้านักเรียนไม่เข้าใจนะคะหรือว่าไม่ทันตรงไหนนะคะไม่ต้องซีเรียสนะคะเราจะกลับมาเรียนในห้องเรียนปกติเหมือนเดิมนะคะในช่วงที่เราเปิดเทอมแล้วนะคะ วันนี้นะคุณครูจะมาสอนเรื่องมารยาทไทยนะคะเป็นหน่วยการเรียนรู้ที่1นะคะของนะคะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1นะคะเรียนเรื่องมารยาทไทยนะคะวันนี้นะคุณครูนะคะจะมาสอนเรื่องอะไรบ้างนะคะให้นักเรียนตามมาดูกันเลยนะคะ หน่วยการเรียนรู้ที่1เราจะเรียนเรื่องความเป็นไทยนะคะเราจะเรียนเรื่องมารยาทไทยนะคะความเป็นไทยของเรานะคะ คุณครูมีคำถามก่อนเรียนนะคะคำถามชวนคิดให้เด็กๆชวนคิดกันนะคะลองตอบคุณครูมาซินะคะ การเป็นคนไทยที่ดีนะคะต้องปฏิบัติ อย่างไรนะคะทวนคำถามอีกรอบนึงนะคะการเป็นคนไทยที่ดีนะคะต้องปฏิบัติอย่างไร นะคะอันนี้เป็นคำถามก่อนเรียนนะคะก่อนที่คุณครูจะนำเข้าสู่บทเรียนนะคะคุณครูก็จะมีคำถามก่อนเรียนให้นักเรียนนะคะจำไว้นะคะการเป็นคนไทยที่ดีต้องปฏิบัติอย่างไร นะคะ นะคะจำคำถามคุณครูไว้ให้ดีๆนะคะคำถามนี้จะเป็นทำในแบบทดสอบด้วยนะคะ จำไว้นะคะเรียนแล้วกลับมาตอบคำถามคุณครูให้ได้นะคะ ทวนคำถามอีกรอบนึงนะคะการเป็นคนไทยที่ดีต้องปฏิบัติอย่างไร นะคะเด็กๆหลายๆคนคิดคำตอบได้แล้วนะคะหลายๆคนยังคิดไม่ออกถ้ายังคิดไม่ออกนะคะมาเรียนกันก่อนเลยนะคะอย่าลืมนะคะจำคำถามของคุณครูไว้นะคะ มาเริ่มกันเลยนะคะมารยาทไทยนะคะในสังคมของเรานะคะการทักทายการทำความเคารพกันนะคะด้วยการไหว้นะคะมารยาทไทยในเรื่องแรกที่คุณครูจะมาสอนก็คือเรื่องการไหว้นะคะการไหว้ถือว่าเป็นนะคะสิ่งที่แสดงออกถึงความเป็นไทยได้ด้วยนะคะโดยการไหว้ของคนไทยเนี่ยนะคะแบ่งออกเป็นระดับต่างๆนะคะแบ่งออกเป็นกี่ระดับคะทายก่อนเรียนนะคะแบ่งออกเป็น3ระดับนะคะวัฒนธรรมการไหว้ก็คืออะไรคะนะคะก็คือการแสดงนะคะออกถึงการมีสัมมาคารวะอย่างหนึ่งนะคะเป็นธรรมเนียมการทักทายกันนะคะแสดงออกระหว่างผู้น้อยกับผู้ใหญ่นะคะการไหว้นะคะทำให้ผู้ใหญ่รักและเอ็นดูเราได้ด้วยนะคะและที่สำคัญนะคนที่พบเห็นเรานะคะมักจะนะให้คำชื่นชมนะคะถ้าใครไหว้อย่างถูกต้องไหว้อย่างสวยงามนะคะ เด็กๆนะคะป.1 หลายๆคนนะคะคุณครูรู้จักนะคะ ไหว้สวยนะคะเด็กๆหลายคนไหว้สวยนะคะ เรามักจะได้ยินคำว่านะคะไปลามาไหว้นะคะ นะคะหมายความว่ายังไงนะคะหมายความว่าการทำความเคารพกันนะคะมาหากันก็สวัสดีนะคะถ้าเราจะไปอย่างเช่น หนูเด็กๆหลายๆคนนะคะจะไปโรงเรียนก็มีการกล่าวนะคะคำ นะคะทักทายคุณพ่อคุณแม่นะคะสวัสดีครับสวัสดีค่ะนะคะถ้าเป็นธรรมเนียมต่างชาติก็จะมีการกอดนะคะการจับมืออย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่นะคะหลายๆคนอาจจะมองข้ามวัฒนธรรมตรงนี้ไปนะคะซึ่งถือว่านะคะ เราต้องกลับมาเรียนรู้กันใหม่นะคะถ้าเปิดเทอมมานะคะคุณครูจะสอนวิธีการไหว้อย่างถูกวิธีให้นักเรียนนะคะตอนนี้ให้นักเรียนศึกษาจากคลิปวิดีโอไปก่อนนะคะมาดูกันเลย นะคะ คุณครูจะบอกหลักการนะคะการไหว้ที่ถูกต้องให้นักเรียนก่อนนะคะ บอกหลักการบอกเทคนิคการไหว้ที่ถูกต้องให้นักเรียนก่อนนะคะจำได้ไหมการไหว้มีกี่ระดับคุณครูบอกไปแล้วเมื่อกี้นะคะการไหว้มี3ระดับนั่นเองนะคะระดับที่1นะคะการไหว้พระนะคะ การไหว้พระนะคะการไหว้พระรัตนตรัยรวมไปถึงปูชนีนะคะวัตถุและก็ปูชนียสถานนะคะไม่ว่าจะเป็นพระพุทธรูปวัดวาอารามอย่างนี้นะคะ ที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนาอย่างนี้เป็นต้นนะคะ มาดูกันนะคะคุณครูมีวิดีโอให้นักเรียนดูด้วยนะคะ คลิปสั้นๆนะเป็นตัวการ์ตูนเล็กๆนะคะ การไหว้ก็คือนะคะการไหว้โดยนิ้วหัวแม่มือต้องอยู่ที่ไหนคะนะคะนิ้วหัวแม่มือนะคะจรดที่นะคะกลางระหว่างคิ้วนะคะหัวแม่มือนะคะจรดนะคะตรงกลางระหว่างคิ้วนะคะเห็นรูปคุณครูไหมคะคุณครูมีตัวอย่างให้นักเรียนดูด้วยนะคะนิ้วชี้แตะที่เหนือหน้าผากนะคะก้มหัวนะให้หน้าขนาบกับพื้นนะคะ อย่างนี้เป็นต้นนะคะคุณครูจะสาธิตให้ดูนะคะนักเรียนไหว้ตามนะคะ นะคะอย่างนี้เป็นต้นนะคะ นะคะทีนี้นะคะให้นักเรียนทุกคนนะคะลองทำตามดูซินะคะนักเรียนทำได้หรือเปล่านะคะให้นักเรียนทุกคนนะคะ พนมมือขึ้นนะคะแล้วไหว้ตามที่คุณครูบอกนะคะ นะคะซื่อสัตย์นะคะคุณครูนะคะคุณครูจะดูนะคะคุณครูจะส่งจิตไปดูนะคะว่าใครทำนะคะตามที่คุณครูสอนบ้างนะคะถ้าใครทำตามนะถือว่ามีความซื่อสัตย์มากๆเลยนะคะ ทีนี้มาดู